มันลงไปเลยลงไปหาติ๊บเลย นี่นี่ นี่ครับหลังจากที่ โดนได้นับแล้วกลับมาโดนน็อกครับ มาตามติ๊บเออ ตอนแรกตื้นฟุตหนึ่งก่อนหลังจากได้นับอ่ะ แล้วก็ตื้นเหลือ ตื้นสุดท้ายเหลือสองรอง
ได้นับยกแรกแพ้น็อกยกสุดท้าย
มาพอเลยเดี๋ยวบางไทย ลองติ๊บ
อ๋อเนี่ยเป็นลูกเลยเฮ้ยต้องการดันดันปลายเท้าน้องเข้ามาหน่อยดันปลายเท้าเข้าครับ กดอ่าดันปลายเท้าเข้าหน่อยมันตึง ตะคริวขึ้นครับตะคริวขึ้น อืม เย็นด้วย
เจ็บอยู่
อาบน้ำด้วย
เอาอะไรนักหนา เอาอะไรนักหนา ไปงานก็ได้ ไปตัวชนะโดนไป
เมื่อกี้ที่ผมช่วยน้องนะอาจารย์
เด็กมันเจ็บอยู่
ไม่ผมช่วยดัดขาด้วยผมช่วยดัดขาครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ผมไม่ได้ว่าคุณนะ ว่าคนที่ไม่ใช่นั่นนู่นนี่
ครับผม ครับ
นะ แล้วแม่ที่ชนะไม่เห็นมาถ่าย ไปเลยนักหนา
เอาปัญญาออกก่อนนะพี่ ก็มองต่างมุมนะครับไม่เป็นไรนะครับมุมเราเนี่ยอยากอยากให้เห็นว่าน้องเขาเจ็บจริงนะครับเพราะว่ามวยได้นับยกแรก แล้วพลิกแพ้น้องยกสุดท้ายเดี๋ยวมีคำคอรหาครับ อ่าในมุมอาจารย์ก็มองคนละมุมกับกับผมนะครับไม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับผม เพราะเพราะมุมนี้เราอยากให้เห็นว่าน้องเขาเจ็บจริงครับน้องเขาเจ็บจริงว่าเดี๋ยว
นี่ให้ได้รู้ว่ามันไม่ได้ซ้อม
ใช่ครับใช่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 ครับพี่เป็นเข้าใจครับเข้าใจไม่เป็นไรครับพี่ อ่ะธรรมดาครับ การทำงานก็นี่ครับ อ่าเราให้เห็น น้องเขาเจ็บจริงนะครับผม เตะซ้ายเจ็บขวาไม่ไม่ให้ดูอาการเนี่ยตะคริวมันขึ้นกล้ามเนื้อสองข้างเห็นไหมครับ มันขึ้นสองข้างเลย นะครับอันนี้คือหลังหลังเวทีสดๆนะครับ เนี่ยเราได้เห็นชัดเจนว่ามัน อาการแบบนี้มาดีขึ้นแล้วแหละกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อครับอาการแบบนี้คือขาดน้ำครับ ขาดน้ำแล้วก็เหนื่อยอากาศเย็นเท่านั้นแหละครับนักกีฬา จังหวะ
ไม่ถึง
ครับ
เขาไม่ได้ซ้อมมาช่วย
ซ้อม เมื่อเช้าก็มีปัญหาน้ำหนักอยู่แล้วด้วยนะพี่เนาะใช่ครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับเราให้ดูแหละครับว่าน้องเขาเจ็บจริงโอเคครับผมขอให้หายเร็วๆ